ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมก็มาพบกับผมเปา TWS นะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ได้เข้ามาอยู่ในเกมของ Garena Free Fire อีกแล้วตามเคยเลยนะครับผมมานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมภายในเกมของ Garena Free Fire กับผมนะครับ เราก็จะเข้ามาทำการอัปเดตนะครับผมแล้วก็จะเข้ามาทำการพูดนะครับผมในส่วนของกิจกรรมใหม่กันดีกว่าประจำสัปดาห์นี้นะครับ ซึ่ง กิจกรรมใหม่ประจำสัปดาห์นี้ก็คือว่ามีค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับผมเพราะว่า ล่าสุดนะครับผม Free Fire เรานะครับผมเพื่อน มีการอัปเดตนะครับ ใหม่เข้ามานะครับผมแล้วก็ได้มีตัวละครใหม่เข้ามาด้วยนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมเราจะพาเข้ามาดูในตัวของ ตัวละครใหม่กันดีกว่าภายในเกมของ Free Fire นะครับว่าคือตัวละครอะไรนะครับผมมาดูกันเลยดีกว่านะครับ แล้วความสามารถคืออะไรนะครับ ผมมาดูกันครับ ตอนนี้นะครับผมตัวละครที่เข้ามาใหม่ในเกมของ Free Fire นะครับผมนั่นก็คือ ตัวละครนี้นั่นเองนะครับผมนะครับลูกุเอกานั่นเองนะครับผมนักเตะดาวรุ่งที่ หมายมั่นนะครับผมจะเป็นนักเตะระดับโลกนะครับผมซึ่งสำหรับ skill นะครับผมแล้วก็ความสามารถของตัวละครนี้คือเมื่อสังหารนะครับ จะได้รับ HP สูงสุดเพิ่มขึ้น 8 นะครับนะครับสูงสุดที่ 35 นั่นเองนะครับเมื่อเรา kill นะครับจากเลือดสูงสุดของเราจะอยู่ที่ 200 ใช่ไหมครับก็จะเป็น 208 นะครับจาก 208 ก็เป็น 216 เนาะ216 ก็เป็น 224 ใช่ไหมครับผมก็จะค่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับในส่วนนี้จากการที่ เราสรรหา kill ได้1คนนะครับเลือดสูงสุดเราก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่ง skill นี้ผมว่าก็ค่อนข้างดีนะครับนะครับ เมื่อเราอัปเกรดไปเลเวล2เรียบร้อยนะครับผม HP สูงสุดนะครับผมก็จะเพิ่มขึ้นทีละ10นะครับสูงสุดที่35นะครับเมื่อเราอัปเกรดไปสู่เลเวล3แล้วนะครับผมก็เลือดสูงสุดนะครับจะเพิ่มขึ้นทีละ12นะครับแล้วก็สูงสุดอยู่ที่35เช่นเดียวกันเลยนะครับแล้วก็เมื่อเราอัพถึงเลเวล4นะครับก็เพิ่มทีเดียว ทีละ14นะครับแล้วก็สูงสุดที่35นั่นเองนะครับผมมานะครับแล้วก็เมื่อเราอัปเกรดนะครับเข้าสู่เลเวลที่5แล้วนะครับผมก็จะได้มาเป็นโกสัมภาระหรือ airdrop นะครับ เลเวลที่6นะครับผมก็จะได้รับเมื่อสังหารนะครับจะได้รับ HP สูงสุดเพิ่มขึ้น16นะครับสูงสุดที่35นั่นเองนะครับผมแล้วก็เราอัพเป็นเลเวล max นะครับผมก็เพิ่มทีละ18นะครับสูงสุดที่35เช่นเดียวกันซึ่งสมมุติว่าเราเข้ามาทำการ kill ได้นะครับ3คน4คนนะครับผมเลือดเรานะครับก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับจนสูงสุดที่ประมาณ 235 นั่นเองนะครับผมมานะครับ ซึ่งถือว่า ความสามารถนี้นะครับผมก็ ค่อนข้างน่าสนใจนะครับผมซึ่งเข้ามาในรูปแบบของ อะไรเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับน่านะครับ น่าจะเข้ามาในรูปแบบของ Lucky Royale เนาะใช่ไหมครับถูกต้องไหมครับ Lucky Royale นะไม่รู้เข้ามาหรือยังมาเรียบร้อยนะครับผมนี่นะครับ ซึ่ง ในการที่เราจะเข้ามาทำการสุ่มนะครับ เราจะเสีย 30 diamond ในการสุ่ม1รอบนะครับผมแล้วก็เสีย 300 diamond นะครับผมในการสุ่ม 10บวก1นั่นเองนะครับผมซึ่งสำหรับของรางวัลนะครับผมก็ มีประมาณนี้เลยนะครับผมในส่วนของของรางวัลนะครับผมก็จะมีเป็นเซตนักเตะดาวรุ่งนะครับ มีเป็นกราฟเลเวล8เลยนะแล้วก็กราฟเลเวล6ด้วยนะครับผมแล้วก็มีพวกเซตพิเศษของโจเซฟนะครับผมเซตพิเศษของโวคอนนะครับ แล้วก็เซตพิเศษของอาโกนิโอเนาะเห็นไหมครับนี่เซตแคลอรี่พิเศษนะครับ ตัวละครมิเกลนะครับแล้วก็สู้ของเขาแล้วก็เซตพาโลมาพรีเมียมนะครับอาวาโลนะครับผมมีลาฟาเอลด้วยเห็นไหมครับมีสเกฟฟี่ด้วยนี่นะครับ เห็นไหมครับว่าก็มีของรางวัลมีตัวละครเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมภายในนี้นะครับภายใน Lucky Royale สุดพิเศษนี้นะครับผมแล้วก็มีชิ้นส่วนนะครับแห่งความทรงจำนะครับผมของตัวละครต่างๆเห็นไหมครับนี่นะครับมีเยอะมากนะครับ ซึ่งค่าสุ่มนะจะเสียแค่30 diamond ในการสุ่มเท่านั้นซึ่งถือว่าใช้น้อยมากๆนะครับคือว่าใช้น้อยมากเลยนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะ เข้ามาทำการสุ่มให้ดูกันเลยดีกว่านะครับในการสุ่มจะเสียแค่30 diamond ในการสุ่ม1รอบแล้วก็300 diamond ในการสุ่ม10รอบนะครับมาครับ เราจะเข้ามาทำการสุ่มแบบ ธรรมดาธรรมดาไปก่อนเลยแล้วกันแบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มเนาะสุ่มแบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มไปก่อนแล้วกันนะครับ1รอบไปก่อนทำน้ำจิ้มน้ำจิ้มครับปุ๊บได้อะไรครับ ได้มาเป็นนิกิกานั่นเองนะครับได้มาเป็นตัวละครนิกิกานั่นเองนะครับผมมาก่อนครับเป็น30 diamond นะครับน้ำจิ้มน้ำจิ้มเช่นเดียวกันนะครับปุ๊บ ได้มาเป็นในส่วนของแม็กซิมนะครับผมมหาสุนีตัวละครออกมารัวๆเลยนะครับผมมาซึ่งของรางวัลในนี้นะครับอย่างที่เห็นกันเลยนะครับก็มีเยอะมากนะของรางวัลแรงที่สุดในนี้นะครับผมก็คือกราฟเลเวล8นะครับผมแล้วก็รองลงมาก็จะเป็นเซต พิเศษของนักเตะดาวรุ่งนั่นเองนะครับแล้วก็ตามด้วยกราฟเลเวล6เนาะแล้วก็ตามด้วยพวกตัวละครต่างๆนะครับรองลงมาอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งระดับความยากผมมองว่า อันนี้นะครับจะออกไม่ยากหรอกครับสิ่งที่ออกยากที่สุดก็คือนี่ครับผมกราฟเลเวล8นะครับเพราะว่าผมเคยเข้ามาทำการสุ่มอย่าง หลายๆรอบนะสุ่มบ่อยมากเลยนะครับแล้วก็ไม่ค่อย drop ออกมาให้ผมนะครับผมในส่วนของ การอัพเลเวล8นะถือว่าเป็นสิ่งที่ออกค่อนข้างยากอีกหนึ่งอย่างเลยก็ว่าได้นะครับ ในส่วนนี้นะครับ โอเคผมมาครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้ามากดสุ่มกันเลยนะครับ ผมรอบนี้จัดหนักนิดนึงนะครับ สุ่มแบบ300 diamond ไปเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าเมื่อผมกดสุ่ม300 diamond แล้วผมจะได้รับอะไรนะครับผมมานะครับ หลังจากที่ผมสุ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะครับ ว่าผมได้รับอะไรบ้าง นะครับ มาครับ300 diamond นะผมจัดไปครับ มาได้อะไรเนี่ย โอ้ มีตัวละครใหม่ใกล้มาแล้วอาวาโลนะ โอ้โห ของรางวัลที่ผมได้รับมาครับหมดเลยนะครับ แบบที่คุณเห็นเลยนะครับว่า ผมได้รับมานะครับ เป็นประมาณนี้เลยนะครับ มีอาวาโลด้วยนะครับ ผมแล้วก็มีเป็น กล่องสุ่มที่สวยความทรงจำนะครับ ผมนี่แล้วก็ได้วูคอนมาด้วยครับ นี่ประทับใจไหมเนี่ยแบบนี้น่าประทับใจไหม ได้อาวาโลมาแล้วนะครับ ผมน่าประทับใจมากใช่ไหมครับ นี่ตอนนี้เล่น lucky นำโซ่ผมนะครับ อยู่ที่13นะครับนะอยู่ที่13นะครับ ซึ่ง ยิ่งเล่น lucky นำโซ่เรามากขึ้นเท่าไหร่นะครับ ผมเราก็จะยิ่งนะครับ มีโอกาสนะครับได้รับตัวละครใหม่มากขึ้นนั่นเองนะครับ ผมมานะครับนี่ มาครับซึ่งสำหรับเซตนักเตะดาวรุ่งนะครับผมก็จะประกอบไปด้วยเสื้อผ้านะครับ กางเกงนะครับรองเท้าครับ แล้วก็ตัวละครใหม่นั่นเองนะครับ ผมนี่มาครับมาขอใจอีกสักรอบมือแล้วกันไหนๆเราก็ยังเหลือ diamond อยู่เนาะเอาใจสักรอบมือแล้วกันอีก300 diamond แล้วกันนะครับ เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับมาดูกันครับว่าได้รับอะไรบ้างรอบสุดท้ายครับ มาไหมเนี่ย จะมาไหมเนี่ยรอบสุดท้ายครับ ไม่มานะครับผมรอบสุดท้ายนี่เกลือกว่ารอบแรก <laughs> เกลือกว่ารอบแรกนะแต่ไม่เป็นไรนะผมประมาณนี้ไปแล้วกันนะครับ ผมในคลิปนี้นะที่เราได้เข้ามาทำการกดสุ่มเพื่อ ตามล่าหาตัวละครใหม่นะครับ ผมมาตัวละครนี้นั่นเองนะครับ ผมตัวละครใหม่ล่าสุดภายใน Free Fire นะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ผมกับละคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันนะครับ ผมแล้วก็อย่าพลาดคลิปหน้าของผมนะครับ เพราะว่าคลิปหน้าของผมนะครับ ก็จะมาแนะนำนะครับ ในส่วนของกิจกรรมใหม่ใน Free Fire อีกเช่นเดียวกันเลยนะครับ ในคลิปหน้าเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ากิจกรรมใหม่ที่ผมจะมาแนะนำในคลิปหน้าคือกิจกรรมอะไรนะครับผมเพราะว่าส่วนนี้เราอย่างที่บอกไปเลยนะครับว่าเราจะพยายามนะครับทำ1คลิปนะครับก่อน1กิจกรรมใน Free Fire เพื่อให้เรามีเวลาเต็มที่นะครับ ผมในการที่จะ มาอัดคลิปโดยที่เราไม่ต้องกังวลว่าเราจะมีเวลาไม่เพียงพอในการรีวิวในส่วนของกิจกรรมขับไปนะครับผม นะครับผมก็ไปว่าค่ะเพื่อชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กันด้วยใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ